สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอ่อโหลด Bit Bit นี้ก็คือภาพยนตร์ที่รวมภาพยนตร์เกมต่างๆไว้แบบว่า ไม่ต้องเสียตังค์แต่เสียแต่ค่าเน็ตนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแผ่นสองสองร้อยสามร้อยอ่ะเข้าตามผมเลย เข้าตามผมเลยนะครับ เดี๋ยว ที่ผมส่วนผมก็สมัครเสร็จแล้วผมจะออกไปตัว ผมจะออก ออกล็อกเอาออก เราจะเจอคำว่า sign up ใส่เข้าไปตรงนี้ใส่ชื่อที่เราจะใส่ นี่คือใส่ รหัสผ่านใส่ ใส่อีเมลนะครับตรงนี้ อ๋ออันอันนี้ใส่ ชื่ออันนี้ใส่รหัสผ่านอันนี้ใส่ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง นี่อีเมล ตรงนี้ไม่ต้องมีครับกด sign up แล้วไปที่ Hotmail ไป Hotmail แล้วไปที่กล่องขาเข้าถ้ากล่องขาเข้าแล้วไม่มีนะครับให้ไปที่อีเมลขยะดู ครับแล้วไปกดยืนยัน อ่ะแล้วที่ผมจะมาสอนวิธีการ โหลดโหลดภาพยนตร์โหลดเกมโหลดอะไร ล็อกอินเข้า กดที่คำว่า browser อ่านี่เราจะเห็น มีหลายอย่าง ภาพยนตร์ ดี วี ดี อ่า ภาพยนตร์ ดี วี ดี ครับอย่างเช่นกัปตันอเมริกา Master ดี วี ดี ห้า ปี สองพันสิบเอ็ด ประมาณสี่กิกกว่า อ่ะถ้าเป็นขึ้นตัวแดงๆอย่างนี้อย่าไปโหลดนะครับโหลดช้า อ่ะ ขึ้นก็สิบห้าเนี่ยสิบห้านี่โหลดได้ ข้างหน้าต้องมากกว่าข้างหลังหรือไม่ก็ข้างหน้าเราเท่ากันอ่านี่จะให้สองร้อยสิบเก้าอ่ะ จะโหลดบ้าง อ่าเนี่ย ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ครับแต่ในเมื่อที่ เพื่อนๆไม่มีโปรแกรมดาวน์โหลด uTorrent อ่า แล้วก็เนี่ย uTorrent แต่หน้าตาอยู่แบบนี้ครับ มีสอนวิธีการดาวน์โหลด uTorrent ก่อน อ่ะ เดี๋ยว โหลด uTorrent เขียนพิมพ์ไปเลยครับ uTorrent อ่าเนี่ย uTorrent a very tiny tiny BitTorrent เช่น อ่ะโหลดอันแรกเข้าไปอันแรกเลย อ่าเนี่ยกดฟรีดาวน์โหลดมันจะเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แล้วแต่เวอร์ชันของเวอร์ชันของผมก็เป็นภาษาไทยง่ายๆกดเข้าฟรีดาวน์โหลด มันก็จะรันเองของมัน แล้วทีเราก็เจอตัว install install นี่หมายถึงลงนะครับ ผมจะทำเป็นตัวอย่างโปรแกรมผมเนี่ยมันจะขึ้นลิงก์คล้ายๆแบบนี้เรากด next เรากด next แล้วก็ I get นะครับ กด next ต่อไปเรื่อยๆ install แค่นี้ก็ได้แล้วครับโอเค อ่ะเราจะเห็น uTorrent อยู่นี้ อ่ะ นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป จะเห็นหน้ามันจะเป็นด้านล่างอย่างนี้ครับ อ่ะเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้แต่ผมก็โหลดมามากแล้ว จะไปสอนวิธีการโหลด เข้าไปใน Today Bit เหมือนกันนะ อ่าเช่นเมื่อกี้ผมเนี่ยดาวน์โหลดไปแล้ว ตรงนี้มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยตรงนี้ คลิกตรงนี้ครับ คลิกไปมันจะขึ้นในนี้ผม ผมใช้ Google Chrome มันจะดีนิดหน่อยอ่ะกดคลิกเข้าไป อ่าทีนี้ก็เลือกที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดครับ คลิกคำว่าเริ่มต้น คำว่าเริ่มต้นแล้วก็กดตกลง ตกลงมันก็จะโหลดให้ครับ อ่ะเนี่ยของผมกดตกลงอ่ะพื้นที่ว่างไม่พอ ก็ไม่เป็นไรกดตกลงเริ่มกดเริ่มต้นก่อนนะครับแล้วก็กดตกลงที่ก็ด้วย อ่า แล้วร้อยครบถึงร้อยแบบนี้ครับ ร้อยครบถึงร้อย แล้วแต่เน็ตบางคนก็จะเร็วหรือช้าผมแนะนำทีบอร์ดแบนครับ ถ้า ที โอ ที ต่างเกินไปครับ อ่ะ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ